เห็นว่ามีคลับ วี วี by วิโนนาจากที่เราไม่ได้คิดว่าเรามีปัญหาแล้วก็มันไม่ใช่แล้วไอ้ที่เราไม่สนใจไม่ใส่ใจอ่ะมันไม่ได้แล้วจะไปปรึกษาคุณหมอก็อายมันมันตรงใจเราพอดีว่าให้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติ เราชอบตรงนี้แหละ เข้าไปในเฟซแล้วก็เห็นว่ามีคลับ วี วี by วิโนนาไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีคลับด้วยเหรอ น่าสนใจก็เลยเข้าไปก็ให้ความรู้ที่แบบเราไม่เคยได้จากไหน เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ตรง บางอย่างเราไม่เคยเจอเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ปัญหาเล็กปัญหาใหญ่จะไปปรึกษาคุณหมอก็อาย แค่แบบที่บ้านสามีเราก็รู้สึกอายแล้วกับคนอื่น ยิ่งอาย แต่ถ้าอยู่ในนั้นไม่ได้เปิดเผยชื่อเราตั้งนามแฝงเล่าได้เต็มที่ไปเลย แล้วก็แชร์ได้เต็มที่ไปเลยพี่บีเขามีอุดมการณ์นะว่าเขาทำตรงนี้เพื่อช่วยผู้หญิงเรา ผู้หญิงนะคะ ที่มีปัญหาหันมาดูแลสุขภาพของน้องสาวเราเองเพื่อตัวเราเอง เราไม่ต้องไปทนนะคะยิ่งแก้เร็วยิ่งดีกับตัวเอง ไม่มีความกังวล